สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ สิบเอ็ด มิถุนายน หกแปด นะครับ เราพามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Shadow สี่ร้อย Slasher นะครับ รหัส เอ็น ซี สี่สิบ นะครับ ตรงรุ่นเอกสารสรรพสามิต เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ รถผมว่าทรงจิกโกอยู่นะ นะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ก็หายากนะ มันไม่ค่อยมีมาบ่อยนะครับสำหรับ Shadow สี่ร้อย Slasher นะครับ Shadow Shadow เนี่ยผมก็จะบอกทุกครั้งนะครับ ว่ามันมีทั้งหมดตัว สี่ร้อย อาจจะมี สอง รุ่น ตัวที่เป็น Shadow สี่ร้อย Classic กับตัวที่เป็น Shadow สี่ร้อย Slasher ก็คือตัวนี้นะครับ รหัสตัวถังก็ต่างกันนะครับ Classic จะเป็น เอ็น ซี สามสี่ สี่ เอ่อ Slasher จะเป็น เอ็น ซี สี่สิบ นะครับ เครื่องตัวเดียวกันแต่ว่ารูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็น Slasher ถูกจับมาแต่งผมว่ามันออกแนวแบบ easy นิดๆนะครับ ก็รายละเอียดตัวรถเป็นไงบ้างไปชมกันครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ให้ชมสภาพรถเบื้องต้นก่อน เผื่อใครถามว่ามันต่างกับ Street ยังไงนะครับ Shadow สี่ร้อย จะผลิตหลังที่ Street เลิกผลิตแล้วนะ ก็คือตัวรถมันจะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ รูปทรงใหญ่กว่านะครับ ปีก็ใหม่กว่านะ คือของใหม่กว่ามันอาจจะมันต้องดีกว่าแหละ แต่ว่าความนิยมอาจจะไม่เทียบเท่ากับ Street นะ ที่คนเล่นกันเยอะๆนะครับ แต่ว่า Shadow สี่ร้อย ตัว Slasher คนก็เล่นเยอะอยู่นะ คือคันนี้ผมซื้อเพราะว่ามันมีทรงเนี่ยตัว Slasher มันจะคล้ายๆ ถ้าเทียบกับ Harley นะ มันจะคล้ายๆพวกกับ Dyna พวก Street Bob เนี่ย มันจะใกล้ๆกัน ทรงใกล้ๆกันนะ แต่บางคนบอก เฮ้ยพี่ Harley คือ Harley อ่ะเข้าใจนะครับ แต่ว่าเราหมายถึงเราเทียบว่า chopper ญี่ปุ่นกับไอ้ chopper อเมริกานะ ตัว Slasher เนี่ยมันจะใหญ่กว่า Street นะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่าง Slasher เอ้ย ระบบช่วงล่างของ Shadow สี่ร้อย เนี่ย จะเป็น swing arm คู่นะครับ ข้างหลังนะ แล้วก็ให้เป็นโช้คคู่ซ้ายขวา ความนุ่มนวลมันจะมีเยอะกว่าโช้คเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเอาไปทำพวกแบบ bobber หรือตัดท้ายเงี้ย มันสู้มันสู้โช้คเดี่ยวไม่ได้นะครับ ความสวยงามโช้คเดี่ยวมันจะสวยกว่า แล้วแต่คนชอบนะนะครับ คันนี้ผมว่ามันเป็น Slasher ที่มีทรง นะดูแวบเดียวก็แบบเฮ้ยคันนี้เข้าตานะ อันดับแรกตอนซื้อก็อันดับดูโครเมียมก่อนเลยเฮ้ยคันนี้โครเมียมสวยป่ะวะ นะครับเฮ้ยคันนี้โครเมียมสวยนะ แล้วก็ที่สำคัญท่อเดิมด้วยนะครับ คือ Slasher ถ้าไม่ใส่ท่อแต่งถ้าไม่ใช่ท่อแท้ผมว่า มันจะไม่สวย นะเพราะมันท่อเดิมมันให้มาออกคู่เนี้ย เท่นะครับแล้วโครเมียมตัดกับโครเมียมเงาเงากองเงาเงาเนี่ย รถแบบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยผมว่า โอเครถมีทรงนะ ครับ มาเรามาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ Slasher นะครับสี่ร้อย มันก็คือ Shadow แหละนะครับแต่ว่าชื่อรุ่นมันคือ Slasher ก็จะให้ล้อหน้าสิบเก้านะล้อหลังสิบห้านะครับ โครเมียมผมถือว่าสวยนะถ้าเราไม่ได้ตัดแบบซี่ลวดที่เก่าตามสภาพนะ ขอบล้อนี่ถือว่ากริบเลยนะ อันนี้คือขอบล้อเดิมโรงงานนะไม่ได้รีบิวนะครับ อ่าอะไรวะ อะไรผลิตให้เนี่ย นั่นแหละเป็น ดี ไอ ดี ถ้าเป็นล้อญี่ปุ่นเนี่ยเป็น ดี ไอ ดี นะครับเนี่ย โคตรเงานะ ขอบล้อนะอันนี้คือเดิม ดุมเดิมนะครับไม่เคยปัดไม่เคยชุบโช้คเดิมเนี่ย ครับ ยางหน้าขอบสิบเก้าโดยรวมโอเคครับดอกยางเหลือเยอะอยู่แต่อาจจะมีเปื่อยบ้างนะ แต่ว่าสภาพดอกยางเนี่ยผมว่าโอเค นะครับ ตัวดิสนะ ดิสก็จะใหญ่กว่า Street นะครับ ถัดขึ้นมาก็จะมีที่หุ้มโช้ค นะครับอันนี้ดูให้แล้วซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับ นะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับมีที่หุ้มโช้ค ข้างหน้าเนี่ย เอาไฟเลี้ยวออกนะครับใส่โม่งนะครับแล้วย้ายไฟเลี้ยวขึ้นไปอยู่ข้างบน แฮนด์โหนประมาณสิบสองนิ้วนะครับ ที่โกอยู่นะ เหมือนคล้ายๆพวก ไดนานะใส่โม่งนะมีลายไฟ มี run number ด้วยนะครับ ยู ศูนย์ ศูนย์ แปด นะ นะครับ มองลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะมี ครอบหม้อน้ำแต่งนะครับชุบมาอย่างเงาเลยนะครับ ข้างบนก็จะมีสปอตไลท์ให้หนึ่งคู่นะครับกลางคืนสว่างมาก คันนี้มีไฟในห้องเครื่องด้วยนะมีสีแดงและสีน้ำเงินนะครับกลางคืนนี่แบบโคตรเด่น ไล่มาดูโครเมียมนะครับโครเมียมโดยรวมสภาพสวยนะ ก็จะเป็นกองเดิมนะครับท่อเดิม แข้งเครื่องเดิมนะครับ สภาพกอง โคตรเงา นะ แข้งล่างนะครับ แข้งบนไม่มีลอกไม่มีพองนะ นี่แล้วก็ตัวท่อ นะครับ เงาเงาเลย ฝาข้างก็เงาเช่นกันนะครับ ถังเนี่ยทำลายมาตั้งตั้งแต่โม่งหน้ายันถังเลยเป็นลายแบบลายทองนะ สีโดยรวมเนี่ยเหมือนเขาทำมาเป็น ดำเกล็ดอะเห็นไหม เนี่ย ไม่ใช่รอยนะ อันนี้คือดำเกล็ดนะ มันจะเป็นเกล็ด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  นะครับ แล้วก็ อ่ะตำหนิ หน้าไมล์นะครับ มีรอยร้าว แต่ว่าน้ำไม่เข้านะ ผมล้างรถอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ มีรอยร้าว ถ้าถามว่าเปลี่ยนเนี่ย ต้องเปลี่ยนทั้งไมล์นะ เพราะว่ามันหาครอบเงี้ยหายาก หรือไม่อาจจะต้องหาพลาสติกอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก น้ำมันไม่เข้านะครับ นี่แจ้งก่อนเผื่อใครซีเรียส ไมล์ใช้งานได้ปกตินะครับ แฮนด์โหนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างบนนะ กระจกมองข้างมีข้างเดียวนะครับ ผมว่าแนวอยู่นะ ตอนแรกผมว่ามันเป็นความตั้งใจของเจ้าของรถแหละ เหมือนเป็นพวกรถญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะมีข้างเดียว นะ มีไล่น็อตทองมานิดหน่อยนะครับ ข้างบนไม้มีทอง นี่มีทองนะ โช้คหลังนะครับ ถ้าเป็น Slasher จะเป็นสปริงนะครับ ถ้าเป็น Shadow จะเป็นกระบอกทึบนะ เป็นของโชว่านะครับ ผลิตให้ คิ้วโครเมียมอะไรอยู่ เนี่ย มันดำเป็นดำเกล็ดมาตรงนี้เลยนะ นะครับ ยางหลังโดยรวมโอเคนะครับ ดอกเยอะ สภาพดีนะ นะครับ ดุมเดิมนะครับ ไม่เคยบิ้ว ขอบล้อเงา นะ ไม่มีสนิมนะครับ ข้างหลังมี sissy bar ให้นะครับ ออกแนวแบบเป็น easy นะ หรือ มันก็รัดของได้พิงได้นะครับ บังโซ่อะไรนะครับ มีครบเรียบร้อยโช้คโชว่านะ สติกเกอร์ญี่ปุ่นอยู่ครบ แล้วก็ โครเมียมฝั่งนี้ก็สภาพดี นะ ฝานะครับ ถังโดยรวมผมว่าสีสวยนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ให้ดำเงาเป็นดำแบบเกล็ดด้านๆนะ ครับ มีแต่แต่งมีสปอตไลท์นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ อ่ะ คันนี้ตำหนิใหญ่ๆเหรอ ก็อ่ะที่ผมบอกว่ามีรอยร้าว ตรงหน้าไมค์ นะครับ เบาะมีปิดตรงนี้มานะครับ เอ่อ ถ้าซื้อ อันนี้มันเป็นผ้าเดิมที่เป็นหนังรู ผมเสียดาย ผมเลยไม่ได้หุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าหุ้มเนี่ยมันก็จะเป็นหนังบ้านเราไปนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ตรงนี้ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนซื้อหรือคนไหนจบ อยากให้หุ้มให้ ผมทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ผมไม่หุ้มเพราะว่าผมเสียดายตรงนี้ มันคือ เดิมโรงงานนะ แต่ถ้าใครบอกเฮ้ยพี่ผมไม่ชอบผมไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสพี่หุ้มใหม่เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ อ่ะ อันนี้ผมให้ดูก่อน นะครับ แล้วก็คันนี้เจ้าของเอาไฟเลี้ยวหลังออก นะ แต่สายไฟผมจับดูแล้ว อยู่ข้างในนะครับ สามารถต่อไฟเลี้ยวแล้วก็ใส่ไฟเลี้ยวท้ายได้เลย นะ นะครับ มีแค่นี้ อ่ะ นอกนั้นก็เป็นตำหนิตามอายุ ของมันนะ แต่โดยรวมผมว่าองค์รวมเนี่ย สวย นะครับ องค์รวมมาดูรถสะอาด ดูมีทรงนะ แฮนด์ยกก็เข้ากับโม่งพอดี นะครับ ยกกำลังดีไม่สูงจนเกินไปนะ ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ สายเสยอะไรเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวข้างบนเขาก็เพิ่งเบิกใหม่นะ ไอ้คู่โคมส้มเนี่ย นะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะ สตาร์ทเครื่องครับ ฟังเดินเบานะ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ ไฟหรี่สองดวงข้างบนติดนะ ไฟหน้าติดปกตินะครับ ข้างในที่ผมบอกจะมีไฟสีน้ำเงินนะ กับไฟสีแดงอยู่ข้างหลังนะครับ ไฟท้ายอะไรติดหมดนะ ไฟเกียร์ว่างขึ้นปกตินะ อ่ะเดี๋ยวมาดูระบบไฟกันหน่อยนะครับ สูงต่ำนะ นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว นะครับ ติดหมดนะครับ แต่ดังนะ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับ โอ้โห โคตรติดมืออะ นะครับ มันก็จะมีไฟสีฟ้ากับไฟสีแดง กลางคืนนี่โคตรสว่างเลยนะ นะครับ อ๋อ ผมลืมเปิดสปอตไลท์ให้ดู โอเค สปอตไลท์อยู่นี่นะครับ อ่ะ นี่ฮะ สวิตช์ตรงนี้นะ นี่ สว่างจ้านะ ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ โอเค เป็นไง คันนี้ผม ผมชอบทรงนะ ส่วนตัวนะครับ เห็นทรงแล้วก็แบบ เออ แล้วเป็น Slasher ด้วยนะครับ ก็เลยแบบ มันเป็น Slasher ที่ ที่ไม่ใช่ Slasher ทั่วไปอ่ะ เออ เราขี่ Slasher ก็ไม่ค่อยเห็นละ ขี่ทรงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นอีก แล้วก็ เนี่ย ไม่ว่าจะมองอย่างเงี้ย เนี่ยผมว่ามันดูแบบ easy นิด ข้างหลังก็ ถ้าใครไม่ชอบ sissy bar ก็เอาออกได้นะ นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบโม่งอะไรเงี้ยก็เอาออกได้ แต่ผมว่าเจ้าของเขาทำมาทรงเนี้ย ผมว่ามันก็หล่ออยู่นะ นะครับ อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Shadow สี่ร้อย Slasher นะครับ เอกสารสรรพสามิตนะ ใบเสร็จตัวจริงรหัส เอ็น ซี สี่สิบ นะครับ เสียสรรพสามิตถูกต้องเช็คในระบบเรียบร้อยนะครับ คันนี้บิดโคตรมันเลยนะ ผมลองขี่แล้วก็ดึงๆอยู่นะ แบบปึ้ง เพราะหนึ่งรู้สึกคันเร่งมันแบบมันติดมือ บิดแล้วแบบมันมาตามมือนะครับ ก็ราคาคันนี้นะครับ หกหมื่นสองพัน บาทไปนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ อยู่ไกลเกิน สองร้อย กิโลเมตร ขอไม่ลดนะ ราคานี้ยกไปส่งนะครับ มารับเองที่ร้านผมให้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะ แต่ถ้าส่งฟรีทั่วประเทศผมขอ หกหมื่นสองพัน ถ้าไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตร ผมอาจจะลดให้ได้นิดนึงนะครับ มารับเองที่ร้าน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ท่านอยู่เชียงใหม่ ท่านอยู่เนี่ย ผมจัดไป หกหมื่นสองพัน ไม่ต้องบวกนู่นบวกนี่ให้ ให้ ให้พวกท่านรำคาญนะครับ หกหมื่นสองพัน จบทุกกระบวนการนะครับ รถไปกองหน้าบ้านท่านเรียบร้อยนะครับ ก็ใครหา Slasher อยู่ ราคาเนี่ย ผมว่าผมเปิดค่อนข้างถูกลงกว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนก็เปิด หกหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย พอนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ ได้รถมามีรถขาย ราคาโอเค มีรถซื้อมีรถขายพอใจแล้วนะครับ หกหมื่นสองพัน บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะ มารับเองผมให้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ